วัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาพูดเรื่องแวนคูเวอร์นะคะ แวนคูเวอร์ เมืองต้นแบบด้านความยั่งยืน แผนปฏิบัติการเพื่อเป็นเมืองสีเขียวที่สุดในโลก ซึ่งตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นใน สิบ ด้าน เช่น ข้อที่ หนึ่ง การลดการปล่อยคาร์บอน ข้อที่ สอง การใช้พลังงานสะอาด ข้อที่ สาม การจัดการของเสีย ข้อที่ สี่ การอนุรักษ์พื้นที่สีเขียว ข้อที่ ห้า การส่งเสริมการเดินทางแบบไม่ปล่อยคาร์บอน เช่น จักรยาน เดิน หรือขนส่งสาธารณะ ข้อที่ หก การสร้างชุมชนที่เข้มแข็งและมีสุขภาวะ ตัวอย่างโครงการและกิจกรรมเด่น ข้อที่ หนึ่ง Neighborhood Energy Utility ระบบพลังงานความร้อนจากแหล่งพลังงานทดแทน ในย่าน Southeast False Creek ใช้พลังงานจากน้ำเสียในการทำความร้อนให้กับบ้านเรือนกว่า สามสิบ อาคาร ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ สอง Zero Waste สองพันสี่สิบ เป้าหมายของเมืองแวนคูเวอร์ในการกำจัดของเสียทั้งหมดให้เป็นศูนย์ภายในปี สองพันสี่สิบ ผ่านการรีไซเคิล การใช้ซ้ำ และการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ข้อที่ สาม Green Building Policy ส่งเสริมให้สิ่งปลูกสร้างใหม่ต้องเป็นอาคารสีเขียว ที่ สี่ Greenest City Fund ทุนสนับสนุนมากกว่า สอง ล้านดอลลาร์แคนาดาให้กับชุมชนในการสร้างกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกต้นไม้ การรณรงค์ลดขยะ การจัดกิจกรรมเรียนรู้ให้กับเยาวชน ข้อที่ ห้า Transportation สองพันสี่สิบ Plan แผนส่งเสริมการเดินทางอย่างยั่งยืน ตั้งเป้าลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว ส่งเสริมการเดิน การขี่จักรยาน และระบบขนส่งสาธารณะที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนต่ำ ข้อที่ หก Urban Forest Strategy ยุทธศาสตร์เพิ่มพื้นที่ในป่าในเมือง เป้าหมายคือการปลูกต้นไม้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ต้น ภายในปี สองพันสามสิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและดูดซับคาร์บอน ข้อที่ เจ็ด One Earth Living Lab ความร่วมมือกับองค์กรไม่แสวงหากำไรและภาคธุรกิจ เพื่อทดลองนโยบายและแนวปฏิบัติที่สามารถขยายผลไปใช้ทั่วทั้งเมือง บทบาทของพลเมือง ชาวเมืองแวนคูเวอร์มีบทบาทอย่างมากในการขับเคลื่อนนโยบาย เช่น ข้อที่หนึ่ง การเข้าร่วมเวิร์กช็อปชุมชน เพื่อเสนอแนวทางเรื่องสิ่งแวดล้อม ข้อที่สอง การร่วมปลูกต้นไม้กับองค์กรภาคประชาชน ข้อที่สาม การเป็นอาสาสมัครในงานรณรงค์ลดขยะ ข้อที่สี่ การมีส่วนร่วมในการออกแบบโครงการใหม่ๆ ในละแวกบ้านตนเอง ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด ข้อที่หนึ่ง แวนคูเวอร์ติดอันดับต้นๆ เมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลก ข้อที่สอง มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหัวประชากรต่ำที่สุดในอเมริกาเหนือ ข้อที่สาม กว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางในเมืองเป็นแบบยั่งยืน เช่น เดิน ขี่จักรยาน และขนส่งสาธารณะ